Traffic Channel T V Online.
พระหัวใจเด็ดยึดมั่นระบอบประชาธิปไตย
พระครูปลัดธีรัตนวิชาเมตตธรรมโม ได้มา เป็นกำลังใจให้กับทาง นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว และ อาตมาจะได้อ่านคำแถลงการเพราะอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ฉะนั้น โอกาสนี้นะฮะก่อนที่จะได้ยื่นจดหมายนั้นอาตมาจะขอโอกาสในการ อ่านคำแถลงการขอแสดงเจตจำนงในการแถลงการในครั้งนี้ว่ามีความเป็นกลางทางเมืองทางการเมืองอย่างสูงสุดและแสดงข้อเท็จจริงที่ปรากฏผ่านสื่อมวลชนมาแล้วทั้งสิ้นโดยมีความตั้งใจปรารถนาดีต่อพี่น้องประชาชนทั้งปวงว่า โดยธรรมะแล้วผิดคือผิดถูกคือถูก
ล้านบาท มาสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้ศาสนาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคม
ในมุมมองของท่านอาจารย์นะครับ ไอ้พวกผีป่าซาตานต่างๆเนี่ยมันคืออะไรยังไงครับอาจารย์
วันนี้ นะฮะบ้านเมืองมืดมิด นะฮะ ผีป่า อสูรนะฮะจึงบุกเข้าเมือง สร้างความตื่นตระหนกโกลาหลแก่สังคม
ท่านอาจารย์ครับ แล้วท่านอาจารย์เชียร์พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวเลยเหรอครับถ้าเป็นแบบเนี้ย ท่านคิดมีความคิดเห็นยังไงครับ
วันนี้เป็นวันของพรรคเพื่อไทย นะฮะก่อนหน้านี้เป็นวันของพรรคก้าวไกลที่ชนะเลือกตั้งได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล นะฮะ อาตมาก็ไปเป็นกำลังใจให้ที่พรรคก้าวไกลนะนะไปไปเป็นกำลังใจให้อยากจะให้ตั้งรัฐบาลให้สำเร็จแต่การที่พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเนี่ย จริงๆน่าจะเป็นเงื่อนไข วิธีการหรือกระบวนทัศน์นะของพรรคก้าวไกลเองนะฮะทำให้ไม่สามารถ รวบรวมเสียงการยอมรับจากสส ส่วนอื่นพรรคอื่นหรือว่าจากสวเมื่อทำไม่ได้โอกาสนั้นจึงตกมาที่พรรคเพื่อไทย มาถึงวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องมาที่พรรคเพื่อไทยหากว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะตั้งไม่สำเร็จ นะมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียใจแล้ว ก็ไม่อยากให้ อะไรที่มันไม่ไม่สำเร็จนะนะหากว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเนี่ยฮะไม่มีพรรคไหนแล้วที่จะตั้งได้สำเร็จเพราะว่า เสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเป็นเสียง กลุ่มก้อนที่อยู่ตรงกลางนะทำมาฉะนั้นวันนี้มาเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยก็ภาวนา
แล้ววันนี้ที่อาจารย์เข้ามาเนี่ยครับ ทำไมถึงเลือกมาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยครับ
ก็พรรคเพื่อไทยได้รับเกียรติยกให้เป็นผู้นำในการ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นะฮะก็จึงเป็นเรื่องดีนะมงคลดีวันดีที่จำเป็นต้องมาให้กำลังใจเพื่อ ที่จะได้ ประสบความสำเร็จในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้เข้ามาบริหารชาติบ้านเมืองนะฮะได้ ได้นำพาสังคมนะฮะแก้ไขปัญหาสังคมแก้ไขวิกฤตนะแก้ไขเศรษฐกิจในทุกๆด้านนะต้องการผู้นำที่จะมาตัดสินใจโดยเร็ววัน <laughs> เราหวังเป็นเช่นนั้น
ท่านอาจารย์ครับแล้วก็เกี่ยวกับการเมืองนี่ครับ อยากจะให้อาจารย์ช่วยบอกว่า ท่านก็ อยู่ในพุทธศาสนาแล้วก็เป็นพระครับ แล้วแล้วแล้วการเมืองเกี่ยวอะไรกับกับศาสนาครับท่าน
การเมืองต้องมีคุณธรรมต้องมีศีลธรรมหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมการเมืองก็ต้องดำรงอยู่ที่คุณธรรมความดี ศีลธรรมซึ่งเป็นความดีงามของชีวิตของสังคมเป็นแสงสว่างของสังคมแล้วความเป็นผู้นำทางการเมืองก็ต้องปกครองนะฮะประชาชนปกครองบ้านเมืองนะฮะ มีปฏิสัมพันธ์กับสังคมกับนานาเรียประเทศต้องใช้หลักศีลธรรมหรือเปล่า มันจะเป็นต้องใช้ทั้งนั้นแหละ นะฮะปฏิเสธไม่ได้หรอกการเมืองก็คือชีวิตเลือดเนื้อร่างกายของคุณนะฮะศีลธรรมก็คือชีวิตเลือดเลือดเนื้อร่างกายของคุณมันเป็นเนื้อเดียวกัน <laughs> ใช่ไหม มันอยู่ด้วยกันมันปฏิเสธกันไม่ได้หรอกนะเพียงแต่เราต้องเข้าใจต้องศึกษาเรียนรู้เนี่ยที่การเมืองมีปัญหาสังคมมีปัญหาเพราะคนมันไม่เข้าใจเรื่องศีลธรรมไม่เข้าใจเรื่องการเมืองที่ถูกต้องที่ถ่องแท้ไง มันจึงเกิดปัญหา
Traffic Channel T V Online.